เข็ม เข็มคุณฟื้นแล้วเหรอครับ ทุกคนเป็นห่วงคุณมากเลยนะเข็ม
คุณใจร้ายเหลือเกิน ทำไมคุณทำร้ายคนข้างหลังได้ลงคอ
เข็ม เข็มเข็มผมกับเขาไม่ได้มีอะไรกันเลยนะเข็ม เขาพยายามมาเกาะผมทั้งที่ผมไม่ได้สนใจเขาเลยอะเข็ม
ลูกจ๋า เรื่องมันแล้วไปแล้วนะลูกนะอย่าไปนึกถึงมันอีกเลย
คุณแม่พูดถูกนะเข็ม ผมรักเข็มคนเดียวนะครับ
อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยนะจ๊ะ ให้เข็มได้พักผ่อนมากๆก่อนนะพ่อสุขนะ
ชาตินี้ เราคงไม่ได้พบกันแล้ว พลังแห่งความรักนั้นนิรันดร ชาติหน้าหรือชาติไหนฉันก็จะรอคุณ จะรักคุณคนเดียว
เฮ้ยทำอะไรไม่ลืมกล้วย
เก็บกล้วยมากิน
อ้าวแย่งเข้าลิงเหรอเนี่ย โอ้ น่าเสียดายจริงๆนะพวกเรานะ หมดภาคสนามกันแล้วอ่ะ วันนี้นะอากาศแบบ สดชื่นเย็นสบายนะ น่าจะขออาจารย์อยู่ต่ออีกสักเดือนนะ
นี่เรามาทำงานกันนะไม่ได้มาตากอากาศ
พวกจิตหยาบกระด้างไม่มีความสุนทรียภาพทางอารมณ์ซะบ้างเลย
จ้าเพราะคนโรแมนติก อยากอยู่ก็อยู่ไปคนเดียวเถอะนะเผื่อจะได้เจอดีอย่างยายเข็มไง
ใช่นะ
ตามสบายเถอะพวกเธอ ถ้าไม่ได้เจอด้วยตัวเองก็คงไม่เชื่อหรอกว่าชาติภพมันมีจริง
อาหารเช้าปะเนี่ย
อาหารเช้ากลางวันเย็นเลย จานเขาลิงไหมครับ
เข็ม ผมคิดว่า กลับไปคราวนี้ผมจะให้คุณพ่อคุณแม่มาสู่ขอเข็มนะ
คุณคิดดีแล้วเหรอ
ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ เรารักกันมาตั้งนานแล้วนะเข็ม แล้วอีกอย่างหนึ่ง อายุเราก็พอสมควรแล้วนะจ๊ะ
เข็มอยากให้คุณคิดดูอีกครั้งหนึ่ง
ผมรักเข็มนะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ คุณเอาเขาไปทิ้งไว้ที่ไหน
ก็ ผมก็บอกเข็มตั้งหลายหนแล้วว่าเราไม่มีอะไรกันนะเข็ม
อย่าโกหกเลย เข็มไม่ได้ตาบอดนะ คุณเองก็เคยยอมรับ
เขาก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเองเข็มผมจัดการได้
คุณเคยใจร้ายยังไง คุณก็ยังใจร้ายเหมือนเดิม มันเป็นกรรมเวรที่ชดใช้ไม่มีวันจบสิ้น
แต่ว่า เข็มน่ะดีกว่าเขาทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
คุณอย่าพูดอย่างนี้เลย มันเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป ความรับผิดชอบในตัวคุณหายไปไหนหมด แล้วชีวิตที่จะต้องเกิดใหม่ล่ะคุณเอาเขาไปทิ้งไว้ที่ไหน
เข็มรู้
เข็มบอกแล้วไงว่าเข็มไม่ได้ตาบอด
ผมพลาดไปแล้วนะเข็ม แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะจ๊ะ ถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยเรื่องมันก็ไปไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอกเข็ม
ก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบร่วมกับเธอ
ถ้าผมต้องเลือก ผมขอเลือกเข็ม
คุณอย่าพูดต่อไปเลย ยิ่งพูดยิ่งขาดทุน คุณไม่มีสิทธิ์เลือกหรอก และอย่าดึงเข็มไปเป็นตัวเลือกของคุณด้วย ความรับผิดชอบ เป็นการรักษาเกียรติยศของความเป็นคน คุณอย่าลืมสิ แต่คุณอย่าเสียใจเลยนะ คุณน่าจะดีใจ ที่เข็มให้อภัยคุณ แล้วคุณก็น่าจะภูมิใจ ที่คุณได้พบหนทางแห่งความชอบธรรม และกล้าที่จะเดินต่อไป คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็สุดแล้วแต่ แต่เข็ม เชื่อเรื่องของกรรมเวร ถ้าใครทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องรับผลกรรมนั้น การที่เราจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก นั่นมันเป็นทุกข์แสนสาหัส แล้วเมื่อชาติที่แล้ว คุณได้กระชากหัวใจ คนหลายคนไปจากร่างเขา ชาตินี้ คุณก็ต้องรับกรรมนั้นอย่างหนีไม่พ้น